สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่อิหลายุกิไปเล่นที่บริษัทยันมาค่ะ บอกเลยนะคะว่างานนี้มาในลุคสดใส วัยรุ่นคาวาอี้สุดๆค่ะ มาในชุดสีแดงกระโปรงสั้น บอกเลยนะคะว่าน่ารักสุดๆ แบบวัยรุ่นวัยรุ่นยุคคาวาอี้นะคะ แล้วในงานนี้นะคะ น้องยังได้เจอกันกับพี่ณเดชน์ด้วยนะคะ มาในชุดสีแดงเหมือนกันค่ะ น่ารักทั้งเต้าพี่เต้าน้องเลยนะคะ เราไปรับชมบรรยากาศในงานกันค่ะ
โอ้พอสามเชย
หุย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 
น้องยังบ่เคยหักใคร
โยบายโยบาย
ญาติแต่ทางอา มาลองให้หำหอนหา หากอายหักจริง
เฮ้เฮ้
หากน้องบ่มีปัญหา ยินดีรับอายเข้ามาเป็นเคยพ่อตาแม่ยายห่วงเหือ เอ้า
ผลงานเพลงนี้มอบให้สำหรับคนที่ยังโสดอยู่ในงานนี้ทุกคนแล้วกันฮะ โยกไว้ใส่ไว้ได้ No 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 วววววว วว
ไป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 
กับคนที่มันหมดใจเมื่อหมดเวลาก็ไปจะเศร้ากันไปทำไมมันไม่ได้มีใครตายเคยใช้ชีวิตแบบไหนก็ทำมันไปแบบนั้นคือความรู้สึกของเราตอนนี้เนี่ยมันไม่ต่างกันก็ต่างเดินมาได้กันแล้วก็ต่างคนก็ต่างเดินแค่เคยแล้วก็ต่างคนก็ต่างเดินจะไปทางไหนให้ไปจะไปเลยเชิญ
ไปทำไมมันไม่ได้มีใครตา โย ฮะ เรื่องนี้รักไม่ตาย
แก้วนี้ให้รักไม่ตาย จะเมามันก็ไม่แปลกจะคุยค่อยคุยตอนเช้าตอนนี้เมาก็แค่ความโสดมันก็ไม่ใครไม่มีเขาก็ไม่ตายก็ฉันเชื่อว่าอย่างนั้นฉันลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดีแล้วเดี๋ยวไปวันพรุ่งนี้ทำไม่ดีกว่าที่เคยก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง
ก็แค่ความโสด ไม่มีกูก็ไม่ตาย ก็แค่ความโสด จะคนมันรักเราจริง
จากคนมันรักเราเจงคงไม่ทิ้งไปง่ายๆจะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน
เสื้อดำจ๋า
ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจก็คิดดี
มาทำไม
ต้องมีสักวั
อ่า
น
มา
หน้าหนาวเข้ามาในสี่ห้องหัวใจยังว่าง
โอ้
ก็โสดอีเลยบ่แม่นเศรษฐี
อ่าโอเค
เด้หัวใจ เจอเจียวเจอไปสิมีผู้ใดมาเอาใจไปรักษา
ไปไปไป
ที่ตามว่าความเราพาไปก็เป็นเล่าไปด้วยก็ที่ไปเสียที่ผ่านมาเขาปาจิมโชมาว่าคอยคำมันมีบริกรรมบางคือต้องมาเป็นการสร้างแพ้สูโซดีเป็นก็คือสิบอเป็นอย่างเป็นตาสมคาทำพาผัวและพี่ซาตโรเอสมันเพก็แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง
โสดอีกทีก็จะบอก ก็แค่ความโสด
ไม่มีเขาก็ไม่ตายเธอฉันเชื่อว่าอย่างนั้นฉันลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดีเราเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำไม่ดีกว่าที่เคยก็แค่ความโสดมันมาอีกครั้งถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้นจะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
ลองโสดไปสักสิบปีรอให้ใจคนที่ดี ต้องมีสักวัน ต้องมีสักคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างเราถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่เห็นหน้าหรือเงา ในวันที่เราเสียใจจะถอดกางเกงใน
โอ้
ว่าตอนนี้นั้นถอย
เจ็บเลย
ต้นใหม่ก็ลุกขึ้นมาสิก็เช็ดน้ำตาดิไม่โยกใหญ่ให้คนที่ตายจากใจดิวันเวลาต้องไปบอกช่วยว่าคนเดินพอไม่เคยพอจะเดินล่วงผ่าน ก็มาเสียใจในความที่พลาดไปว่าคนที่
แค่เขาบอก
หาคนสนก็แค่มัน แค่คนใจร้ายบอกหากันจริงมาทิ้งมามาเรื่องแล้วก็หายไปอยู่ตอนนี้แค่ไม่ใส่ใจอยู่แค่มาจองมีใจที่ใครทุกคนหนึ่งได้
กูยังบ่ตาย
ก็แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้งไม่มีเขาก็ไม่ตายเธอจะเชื่อว่าอย่างนั้นฉันลองกันไปคืนนี้ใจเกินไปให้พอดีแล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำไม่ดีกว่าที่เคยก็แค่ความโสดมันมาอีกครั้งถ้าคนมันรักเราเจงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้นจะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกันลองโสดไปสักหนึ่งไปรอให้ใจคนที่ดี ต้องมีสักวัน โว้ โว้โว้ โว้ ยุคนี้เต้นแบบเมื่อกี้บ้างนะ
เฮ้ย ชมรมสาวผัวเพอมีไหมเอ่ยที่รักจ๋าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เอ๊ะ สาวผัวเพอเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยบ่อยบ่ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรบนนี้บ้านรับใช้สามีเรื่อยมามาถึงวันนี้อาขอมีหน่อยความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะมาเต้นนานให้มันเฮฮาชีวิตนะชีวากระชุ่มกระชวยเอาใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมาปวนผู้นำความมวลขอให้รวยรวยมาเดาอาหารถ้ามีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคนเอ๊ะ ขอบคุณค่ะ
โยไปเฮ้ย
อาริกาโต ใครอยากปะผัวขอเสียงหน่อยเร็
ยังไง
อย่าป่าผู้พี่หาเตือม
โอ้โหคุ้ม
เด้อ เฮ้ย ผู้สาวผัวเพลอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แลกเด็ก เหลือยัง แค่เต้นละนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกภัยขอมีสุขใจสักวันเถิด ยังรักลูกพวงอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายอาเดาอะไรล่ะอาเดาอะไรล่ะ เดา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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แดนเซอร์คะแก๊งนี้เนี่ยมีใครผ่านไหมคะ
ให้แดนเซอร์เราเลือกเลยกันดีกว่าฮะ
เออ เอาเอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้เชี่ยวเลยดีกว่า
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เก่งนะคะ แต่ใครก็ได้
ใครใครก็ได้เลยค่ะเอามามานี่มานี่มานี่
เออใครก็ได้ในที่นี้นี่ความหมายมันแปลกๆนะ
ขอ ขออนุญาตนะคะพี่ๆถ้าหาก
เออโอ
โอ๊โอ้โอ้
้
ถ้าถ้าหากเกิดว่า
เออ
เอ่อกลัวแดนเซอร์ของเรานะคะวันนี้เขามาแบบใส่ถ่านน้อยแล้ว
ใส่ถ่านน้อยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอา
เดี๋ยวเรามาดูเวอร์ชันอาขอขออนุญาตนะคะ
ลองเบิง
ผู้บ่าวซื้อว่าจังไดนั้นลงไปถามถามซื้อถามเสียงเข้าเจ้ากันน่ะ
เอาไปไปเดี๋ยวพาไปเร็ว
เออ
เออเอาเลือกเอาเอาผู้ใดโอ
โลโซ้
ย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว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 ถ่านหมดกระทันหันเหรอฮะ
มารยาทงามมาก
โอ้เอาเอาผู้นี้
อ่า โอ้
โอ้
โอ้เดี๋ยวหนูไหว้ไหว้บ้าง
เออ ยูกิจังไหนล่ะแดนเซอร์สี่คนลงมาครับยูกิครับมาครับผม <laughs> เรียงแถวหน้ากระดานเลยฮะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ น่ารักมากๆครับผมเอาขอต่อแถวน้ำในบ่เนี่ย
ขอบคุณเออเป็นเป็นคนไทยไหมคะ เป็นคนไทยไหมคะ
ลาว
เป็นคนลาวเอาอาริกาโตะมาตั้งหลายรอบวะเตีย
เอา เอาอาลีกับตัวมาตั้งหลายรอบต้นนี่คอย
เออ ไม่ได้เป็นคน เอา
ตายตาย
ปะ
เอ่อ
อ่ะ
อยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
เพลงเพลงอย่างครับ
เพลงไหนที่ม่วนเอาเลยครับ
เพลงไหนดีมวนเอาเลยครับ
เอาแสดงว่าที่ลองมาทั้งบดีบมวนบ่จ้า
เอาอุ้ยยูกิป่าลืมลืมพี่ว่ะ
อ๋อปะอ๋อ
เอาเอา ขอบคุณครับโอ้
มาถึงขอนแก่นก็ต้องเป็นเพลงสาวขอนแก่น
สาวขอนแก่นบ่
อ่า
อ้าวอย่าเจ้าอย่าว่าเห็น
สาวขอนแก่นเขาว่าเอวดีแม่นว่าคุณพี่
น้องเราล้ำได้ดีได้นี่ เออ เอา
อาเดาอะไรไล่
เออเออ
อาเดาอะไรไล่
ฮึบ
อาเดา
ฮึบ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 เออ
เดา เดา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  คุณพี่
เออ
คุณพี่คุณพี่คือยืนหัวมุหนู เอาหน้า
เอา
หน้าหน้าพวกเราตลกเลยค่ะ
สรุปเรามาเล่นตลกใช่ไหมฮะ
โอ้ยเอาจังซี่ผู้สาวขอนแก่นเบรกไว้ซะก่อนเอาไปถามซื้อถามเสียงผู้เบากันนะ
เออ เอาที่เอาเอานี่ผู้เบาเอาอันนี้เลือกเอาเลยเอาผู้เบาอย่าเพิ่งกลัวครับอย่า
อ่ะ
อ่าเอาจังได
อ่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรบ้างคะ
อ่า
มาร์ค
ชื่อกุลครับ
ฮะ
ชื่อกุลครับ
กุล
กุล
อ่าอ่ะ
ตันครับ
ฮะ
กัน
จันอ๋อชื่อเหมือนพ่อของลูกเลยวะสัน
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราเราเราซื้อว่ากันหรือว่าซื้อว่าจันก่อนด้วยจัง
ซื่อ
ตัน
อะ
ตัน
ตัน
เอออันนี้เดียเต้ครับ เต้ เต้โอ้ยหูไอเพี้ยนไอถอดหูฟังก่อน
เต้ เอาเอาคนไหนดีคะ
ใครก็ได้ค่ะ
ยูกิจ๋า
จ้า
น้องเขามีสี่คนแล้วแดนเรามีสี่คนพอดีนะ
เอามาค่ะมามา
เฮ้ยเป็ดเหลืองอุดรมึงเพื่อนกินแห้งหมูเว้ย
อันนี้พี่ปิ๋มนะคะ อันนี้พี่แออันนี้พี่ลี่แล้วก็พี่แบมนะคะ
อ่าจัดการฮะเดาหลาย
อะเดาอะไรไล่อะเดาอะไรไล่อะเดาเฮ้ย
ๆส่วนเอาส่วนเอาลูกพี่ส่วนเอาเออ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 
เจอของจริงมั้ปะเนี่ยโอ้คุณพี่แสดงว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะเนี่ย
แสดงว่าประสบการณ์ถึง
อะเดาอะไรล่ะเมื่อยตายแท้แท้มันมีทางแก้ก็คือสุขสันโยก่อนจะเป็นจังค่อยออกอาการสุ่มพอเพลอนำกันมาเดินมาโม เดี๋ยวมา
เฮ้ยเฮ้ยเออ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  โยบะโยบะเฮ้ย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 
เอลเคส
เดาแห้งไหล เออเออนั่นละนั่นละถูกต้องยุคนี้ถูกต้องเออเออ
ผู้สาวผัวเพลอขอเสียงหน่อยเร็
ต้องเวทีดังกว่ามู
ผู้สาวผัวเพลอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แลกเลวทำเลวอย่างใดแค่เต้นละนา ให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่าเอานินทาโลกไว้ขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักโลกหัวอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเห็นหน้าเลยล่ะเมื่อยตายแท้แท้มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์โยกก่อนจะเป็นจังหวะอาการ
ถูกต้อง
โอ้
ดีมาก
มาเดินมา
กันดี
ชมรมหัวเผือนำกัน มาเดินมา บักเลี้ยงติงลิง
คือไหนก่อน
นั่นเอง โอ้ถึงถึง
สนุกสนานมาก ๆ เลยนะคะ อีหลายูกินำความสนุกสนานม่วนซื่นโฮเซล มาสู่พี่น้องชาวยันมาค่ะ บอกเลยค่ะงานนี้ปังมาก ๆ เลยนะคะ มาด้วยชุดสีแดงสวยสดใสมากค่ะ แต่งหน้ารุกเบา ๆ นะคะ แบบวัยรุ่นวัยรุ่นน่ารักคาวาอี้สุด ๆ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณคลิปดีๆจากบริษัทยันมาและขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ